สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่า จะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวกุมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญค่ะ เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The Lover ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ มีชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมลัคนากุมเนี่ยบางคน เอ่อ บางคู่นะคะ เก็บเงินแต่งงานเนาะ เออ นะคะ เก็บเงินแต่งงาน เอ่อ อดทนนะคะ อดกลั้นนะคะ แต่ไม่ถึงกับอดอยากนะ เออ นะคะ ประมาณว่าช่วยกันเก็บ ช่วยกันออมนะคะ เพื่อที่จะสร้างอนาคต สร้างครอบครัวด้วยกัน มีการวางแผน มีการพูดคุย อ่า วางแผนถึงอนาคต มีการ เขาเรียกว่าพาไปเจอญาติผู้ใหญ่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ Worst case ค่ะ เอ่อ บางความสัมพันธ์ บางคน เอ่อ ไปเจอกับความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือก หรือว่าความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไป อาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของแล้ว แต่งงานแล้ว มีพันธภาระความรับผิดชอบ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้เป็น worst case นะคะ เอ่อ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ใน ในอดีตที่ผ่านมาชาวกุมบางคนมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คนเก่าๆนี้อาจจะเป็นคนเก่าที่แบบเก่ามากๆ puppy love รู้จักกันสมัยเด็กๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ เคยเป็นครอบครัวกันมาแล้วนะคะ มีการวนกลับเข้ามา นะคะ เคยแต่งงานมีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แล้วก็เหมือนกับเคยห่างหายกันไป แล้ว อดีตที่ผ่านมาก็มีการวนกลับมาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุมในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เดทนะคะ อย่างที่บอกนะว่าชาวกุมบางคนน่ะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์จริงๆนะคะไพ่ Strength ค่ะ ไพ่ Tower นะคะเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะมีการวนกลับเข้ามาอีกอะไรประมาณนี้อืมสามถ้วยนะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะเอ่อมีชาวธาตุ ธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกโดดเด่นในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกมีชาวสิงห์ด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา เอ่อคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวกุม เอ่อตามหน้าไพ่พลังงานของคนเก่าๆที่วนเวียนกลับเข้ามาค่อนข้างที่จะสูงและเป็นคนที่ตัวคุณคิดว่าไม่น่าจะมีโอกาสวนกลับมาแล้วแหละไม่น่าจะเจอกันอีกแล้วหรือว่าจบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีการวนกลับมานะคะแล้วถามว่ามีโอกาสที่จะมีคนใหม่ไหมก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นแบบชาวต่างชาติไปเลยหรือว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นรักทางไกลไปเลยแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันแต่อาจจะต้องระมัดระวังว่านะคะคนที่เข้ามานั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะอืมประมาณนี้ก็ได้นะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมกับคนที่คุณคิดถึงนะคะไม่ว่าคนคนนั้นกับตัวคุณจะอยู่ในสถานะไหนขอให้เป็นคนที่มีคนคิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเป็นอย่างไรขอดูของชาวกุมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขามาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่ The Magician นะคะ ไพ่ห้า ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สี่ดาบ ชาวราศีกุมลัคนากุมเอาจริงๆแล้วตัวคุณไม่ค่อยจะไว้ใจเขาสักเท่าไหร่ในการกลับมาในการสื่อสารนะคะ คุณรู้สึกสับสน คุณรู้สึกแบบไม่ปลอดภัย คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขาจะเข้ามาพร้อมปัญหาหรือเข้ามาจะทำให้ชีวิตคุณยุ่งเหยิงวุ่นวายอีกหรือเปล่า สิ่งที่เขาพูดมา เชื่อได้หรือเปล่า เออ เชื่อได้สักกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีกุมลัคนากุมคิดถึงคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่เอ่อ Empress World นะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ คุณอาจจะดิว กับ ชาว วันพุธ วันจันทร์ วันศุกร์นะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนู มีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวต่างชาติสูงนะคะ คิดถึงใครก็ได้ นึกถึงใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ตัวเขาคิด ตัวเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์ ดึงดูดมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะทำความรู้จัก อยากจะเรียนรู้นะคะ อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ เขาพร้อมที่จะ เขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง การที่ ถ้าหากว่าเขามีคุณอยู่ในชีวิต จะทำให้ตัวเขาเป็นคน ที่ดีขึ้นในอีกเวอร์ชันหนึ่ง เป็นเวอร์ชันที่ดีมากกว่าทุกวันนี้ อะไรประมาณนี้ อืม นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ ไม้ก็ยังสัมผัสถึงความไม่ไว้วางใจเหมือนกัน อืม ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ที่เข้ามา ไพ่ The Fool นะคะ ไพ่สองถ้วย และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าจะมีการให้โอกาส เกิดขึ้น แต่ความสัมพันธ์นี้จะไปแบบไม่คาดหวังนะ ความสัมพันธ์นี้จะไปแบบสบายๆ ว่างก็คุย มีอะไรก็ คอยอยู่ห่างๆนะคะ เอ่อมันยังไม่ได้มีความไว้วางใจขนาดนั้นยังมีความระแวงยังมีความ รู้สึกไม่ปลอดภัย แต่อย่างน้อย การที่เปิดโอกาส นะคะมันก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรถ้าหากว่าชาวกุมยังควบคุม control ความรู้สึกหรือว่ามีเส้นแบ่งที่ชัดเจนต่อกันได้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะขอคำแนะนำ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ สังเกตการค่ะ <laughs> เฝ้าระวังนะคะเดวิลนะคะอืม ไพ่ก็บอกว่ายังไม่ให้คุณไว้ใจนะคิงถือไม้เท้าค่ะ ให้ดูไปเรื่อยๆนะและเป็นไพ่สองดาบเออ คือ ชาวกุมไพ่ทาโร่แนะนำว่าให้คุณรออยู่เฉยๆ รอดูอยู่ห่างๆ อ่ารอดูพฤติกรรมรอดูความจริงใจรอดูการ take action ของเขาว่าเขาจะมาไม้ไหนเขาจะพูดยังไงการกระทำสอดคล้องกันหรือไม่ อะไรประมาณนี้นะคะอืมเนาะแล้วตัวคุณจะได้รู้จะได้เห็นเองว่าเขาจริงใจหรือเปล่าเขาทำตามสิ่งที่เขาพูดได้จริงๆไหมหรือสิ่งที่เขาพูดออกมาเชื่อได้หรือไม่เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะชาวกุมภ์เนาะก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ